เขาซีอีโอหนาวเย็นปล่อยให้เธออยู่กลางหิมะทั้งคืน แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเขา เมื่อคู่แข่งของเขาเข้ามาใกล้เธอ หัวใจของเขาสั่นสะเทือน และความรักที่เขาไม่เคยยอมรับต้องระเบิดออกมา คุณจะไม่อยากพลาด ว่าเรื่องราวจะจบลงอย่างไร หิมะโปรยปรายลงมาอย่างช้าๆ อากาศหนาวจับจิตจับใจจนทุกลมหายใจเป็นไอขาว เขาซีอีโอหนาวเย็นยืนมองเธอจากระเบียงบ้านใหญ่ ใบหน้าเรียบเฉยแต่สายตาเย็นชาที่ไม่เคยมีใครแตะต้อง เธอยืนตัวสั่นอยู่กลางหิมะ มือเปล่ากอดตัวเองแน่นพยายามอุ่นร่างกายที่เย็นเยือก เขาปล่อยให้เธออยู่นอกบ้าน ไม่แม้แต่จะยื่นมือช่วย แต่ในขณะที่เขาหันไปพูดคุยโทรศัพท์ สายตาเขาเห็นสิ่งที่ทำให้หัวใจหยุดเต้น คู่แข่งของเขา ชายหนุ่มสูงใหญ่กำลังเดินเข้ามาในสวน ดึงมือเธอไปอย่างอ่อนโยน เธอเงยหน้ามองเขาด้วยความหวัง และไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่ห้าม หัวใจของซีอีโอเริ่มเต้นแรง ความเย็นชาในใจละลายไปอย่างรวดเร็ว ความโกรธความหึงหวงและความปรารถนาปะปนกัน เขาไม่สามารถละสายตาได้ ทุกการเคลื่อนไหวของเธอทำให้เขาแทบจะควบคุมตัวเองไม่อยู่ ลมหนาวพัดแรงขึ้น หิมะตามผมและไหล่ของเธอ แต่ในสายตาเขาเธอกลับสว่างไสวเหนือทุกอย่าง ในวินาทีนั้น เขาได้รู้ว่าความรู้สึกที่เขาไม่เคยยอมรับ กลับมาพุ่งชนหัวใจเขาอย่างรุนแรง หัวใจของเขาแทบจะแตกสลาย เมื่อเห็นเธอยิ้มกับคู่แข่งของเขา รอยยิ้มที่เคยเป็นของเขาเพียงคนเดียว กลับปรากฏบนใบหน้าของชายอื่น ซีอีโอหนาวเย็นเดินลงบันได แต่เท้ากลับเหมือนติดอยู่กับพื้น ความโกรธและความอับอายไหลรวมกันในตัวเขา ลมหายใจร้อนของเขาปะทะกับไอเย็นในอากาศ เธอไม่รู้ว่าเขากำลังมองอยู่ ไม่รู้ว่าความเงียบที่ยาวนานของเขากำลังระเบิดเป็นไฟร้อนในใจ คู่แข่งยิ้มกว้าง ดึงเธอเข้าไปใกล้ พูดบางอย่างที่ทำให้เธอหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นทำให้เขาแทบคลั่ง ทุกการเคลื่อนไหวของพวกเขา ช้าลงเหมือนโลกหยุดหมุน สายตาเขาตามทุกอย่าง แม้เพียงลมหายใจของเธอ เขาเดินออกไปจากบ้าน หิมะยังคงตกไม่หยุด รองเท้าหิมะบดพื้นดังกรอบแกรบ แต่เขาไม่สนใจความหนาวเย็น ไม่สนใจร่างกายตัวเอง เพราะหัวใจเขาร้อนแรงเกินกว่าที่อากาศหนาวจะเยือกเย็น เมื่อใกล้ถึงสวน เขาเห็นคู่แข่งของเขากำลังจะดึงเธอเข้าไปในรถ มือของเธอสั่นเล็กน้อย เหมือนรู้สึกถึงความอันตรายที่กำลังมา ทันใดนั้นซีอีโอก็ลุกขึ้นเต็มตัว วิ่งเข้าไป สายตาเต็มไปด้วยความโกรธ และความรักที่เขาไม่เคยยอมรับมาก่อน หยุด เสียงเขากระชากอากาศให้แข็งตัว ทุกคนหันมามอง หิมะตกลงมาเป็นละอองเล็กๆ ร่างของเขาโดดเด่นท่ามกลางความขาวของหิมะ คู่แข่งชะงัก สายตาเต็มไปด้วยความประหลาดใจ แต่เขาไม่สนใจใครอีกแล้ว ทั้งหมดที่เขามองเห็นคือเธอ เธอสะดุ้งเมื่อเห็นเขา ดวงตากลมโตเต็มไปด้วยความตกใจ และความหวัง เหมือนรอคอยเขามาตลอดชีวิต เขาก้าวเข้าใกล้ ลมหายใจร้อนพุ่งปะทะกับลมหนาว มือของเขายื่นไปหาเธอ นิ้วมือแตะเข้ากับมือเย็นชืดของเธอ ฉันไม่ยอมให้ใครเอาเธอไป เสียงเขาแผ่วแต่แฝงความเด็ดขาด ไม่ใครทั้งนั้น เธอมองหน้าเขา ใบหน้าที่เธอเคยรู้สึกเย็นชา ตอนนี้เต็มไปด้วยความร้อนแรง เธอแทบจะไม่เชื่อสายตาตัวเอง เขาเอื้อมมือโอบไหล่เธอ ดึงเข้ามาใกล้ตัว ความอบอุ่นของเขาผ่านเสื้อสูทหนาทำให้ร่างของเธอเริ่มอุ่นขึ้นอย่างช้าๆ คู่แข่งถอยหลัง สายตาที่เต็มไปด้วยความอิจฉา แต่เขาไม่สนใจ ทั้งหมดที่เขาอยากทำคือปกป้องเธอ สายลมหนาวปะทะใบหน้า หิมะตกลงบนผมเธอ แต่เขาเอามือปัดออก ดวงตาเขามองลึกลงไปในดวงตาเธอ เหมือนพยายามบอกทุกอย่างโดยไม่ต้องพูดคำเดียว ฉันรักเธอ คำพูดนั้นดังขึ้นเบาๆ แต่ชัดเจนในใจของทุกคน ความเงียบเข้ามาปกคลุมสวน แม้ลมหนาวก็เหมือนหยุดลงชั่วขณะ เธอสั่นเล็กน้อย น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว แต่เธอไม่ได้กลัว เธอรู้สึกถึงความปลอดภัย และความรักที่เขาเพิ่งเปิดเผย เขาเอ่ยอีกครั้ง ฉันจะไม่ปล่อยให้ใครเอาเธอไปอีก เสียงเขาสั่นเล็กน้อย แต่แฝงด้วยความมุ่งมั่นที่แรงกล้า เธอยิ้มเบาๆ ยื่นมือไปแตะหน้าเขา สัมผัสนั้น เผยทุกความรู้สึกที่เธอเก็บไว้ ความหนาวความเหงาทุกอย่างละลายหายไปในพริบตา เขาโน้มตัวลง ใกล้จนเกือบจมอยู่ในหิมะ ริมฝีปากของเขาแตะกับหน้าผากเธอ เป็นจูบเบาๆ แต่เต็มไปด้วยความหมาย เธอปิดตา ปล่อยให้ความอบอุ่นไหลเข้ามาในหัวใจ ความรักที่พวกเขาปฏิเสธตัวเองมาตลอด ตอนนี้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ลมหายใจของพวกเขาผสมผสานกัน หิมะร่วงลงบนไหล่ โลกเหมือนหยุดหมุน เวลาหยุดชั่วขณะเพื่อต้อนรับรักครั้งใหม่ เขากอดเธอแน่น เหมือนจะไม่ปล่อยไปอีก หัวใจเขาเต้นแรงจนรู้สึกได้ทั้งตัว และเขารู้ว่าไม่มีสิ่งใดสำคัญไปกว่าการมีเธออยู่ข้างๆ เธอยิ้มท่ามกลางความหนาว น้ำตาไหลลงบนแก้ม แต่ครั้งนี้ น้ำตาแห่งความสุข ไม่ใช่น้ำตาแห่งความเจ็บปวด เขาพูดเบาๆข้างหูเธอ ไม่ว่าหิมะจะตกแรงแค่ไหน ฉันจะเป็นที่อบอุ่นให้เธอเสมอ เธอพยักหน้า หัวใจของเธอสั่นไหว รู้สึกถึงความรักที่แท้จริง และความอบอุ่นที่เขามอบให้ หิมะยังคงโปรยปราย แต่สำหรับพวกเขา โลกทั้งใบกลับอบอุ่นที่สุด หลังจากที่เขากอดเธอแน่น ทั้งสองเดินกลับเข้าไปในบ้าน หิมะยังคงตกโปรยปรายอยู่ข้างนอก แต่ภายในบ้านกลับอบอุ่นด้วยไฟจากเตาผิง เธอถอนหายใจเฮือกใหญ่ รู้สึกถึงความปลอดภัยเป็นครั้งแรก หลังจากคืนที่หนาวเหน็บและโดดเดี่ยว เขาเดินตามหลังเธอ สายตายังคงจับจ้องทุกการเคลื่อนไหวของเธอ เหมือนกลัวว่าจะสูญเสียเธอไปอีก ฉันเธอเริ่มพูด แต่คำพูดถูกกลืนไปด้วยความเงียบ สายตาของเขาเต็มไปด้วยคำตอบที่เธอไม่ต้องพูด เขาโอบเอวเธอแน่นขึ้น และวางหน้าผากลงกับหัวเธอ ทั้งสองหายใจร่วมกันในความเงียบ โลกภายนอกเหมือนหยุดหมุน ไฟเตาผิงสาดแสงอุ่น กระทบบนใบหน้าของเธอ ทำให้สีแก้มของเธอเปลี่ยนเป็นสีชมพูอ่อน เขาอดไม่ได้ที่จะยิ้มบางๆ เธอหนาวไหม เสียงเขาแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความห่วงใย เธอสั่นเล็กน้อย ไม่เท่าไหร่ แต่สายตาเธอไม่โกหก เธอรู้สึกอบอุ่นกว่าที่เคย เขาจับมือเธอ และนำไปยังโซฟา พวกเขานั่งใกล้กัน เพียงไม่กี่เซนติเมตรแต่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น หิมะยังคงตกอยู่ด้านนอก แต่สำหรับเขาและเธอ โลกทั้งใบกลับเต็มไปด้วยความอบอุ่น เมื่อคืน ฉันรู้สึก เธอหยุดชั่วขณะ พยายามรวบรวมความกล้า ฉันเกือบไม่รอด เขากุมมือเธอแน่น สายตาเขาแฝงความกังวล ฉันไม่อยากให้เธอเจ็บอีก ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันจะอยู่เคียงข้างเธอเสมอ เธอเงยหน้ามองเขา ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา แต่คราวนี้เป็นน้ำตาแห่งความสบายใจ เขาโน้มหน้าเข้ามาใกล้ ริมฝีปากของเขาเกือบชนกับริมฝีปากของเธอ แต่ไม่ใช่จูบธรรมดา มันคือคำสัญญา คำสัญญาที่ว่าเขาจะไม่ปล่อยให้เธอเดียวดายอีก เธอเผลอหลับตา ปล่อยให้หัวใจเต้นแรงตามสัมผัสนั้น ความอบอุ่นไหลเข้าสู่ร่างกาย ทำให้ความหนาวในใจละลายไป เขาเบี่ยงหน้ามา และกระซิบข้างหูเธอ ฉันรักเธอ รักเธอมากที่สุดในชีวิต เสียงเขาสั่นเล็กน้อย แต่เธอรับรู้ได้ทุกคำ ใบหน้าของเธอแดงขึ้น แต่หัวใจเต็มไปด้วยความสุข เขายิ้มและดึงเธอเข้ามากอด ทั้งสองนั่งใกล้กันบนโซฟา ลมหายใจสอดประสานกัน ความอบอุ่นแลกเปลี่ยน และหัวใจสองดวงเริ่มเต้นเป็นจังหวะเดียวกัน เธอเริ่มพูดเบาๆ ฉันไม่เคยคิดเลยว่าจะมีคนแบบเธอ ใกล้ๆ เขาเอียงหน้าเข้าหาเธอ และจูบหน้าผากเธอเบาๆอีกครั้ง ฉันอยู่ตรงนี้แล้ว เสียงเขาอ่อนโยน เหมือนคำสัญญาที่ไม่มีวันแตกสลาย เวลาผ่านไปช้าๆ แสงจากไฟเตาผิงสาดลงบนหิมะด้านนอก เงาของทั้งสองเคลื่อนไหวช้าๆบนผนัง เหมือนโลกภายนอกหยุดหมุน เพื่อให้พวกเขามีเวลาอยู่ด้วยกัน เธอซุกหน้าเข้ากับอกเขา หัวใจเต้นแรง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ความกลัว เป็นความอบอุ่น เป็นความรักที่เต็มเปี่ยม เขาโอบเอวเธอแน่นขึ้น มืออีกข้างลูบเส้นผมเธอเบาๆ ความสงบและความรักปกคลุมทั้งร่าง เหมือนเวลาหยุดนิ่งชั่วขณะ ฉันสัญญาว่าจะดูแลเธอ เขาพูดช้าๆ ทุกคำเต็มไปด้วยความจริงใจ เธอเงยหน้าขึ้น น้ำตาไหลรินบนแก้ม แต่เธอยิ้ม และจูบมือเขาเบาๆ เป็นการตอบรับความรัก เป็นสัญญาที่เธอจะอยู่ข้างเขาเช่นกัน ทั้งสองนั่งใกล้กัน เงยหน้ามองออกไปนอกหน้าต่าง หิมะยังคงโปรยปราย แต่ในหัวใจของพวกเขา กลับอบอุ่นเกินกว่าที่หิมะจะเยือกเย็น เสียงลมพัดผ่านหน้าต่าง ความเย็นด้านนอกไม่สามารถเข้ามาในห้องได้ เพราะหัวใจของพวกเขาเต็มไปด้วยความรัก และการยอมรับซึ่งกันและกัน เขากระซิบเบาๆข้างหูเธอ คืนนี้ เราจะอยู่ด้วยกัน เธอพยักหน้า และซบหน้าลงกับอกเขาอีกครั้ง เวลาผ่านไป แต่สำหรับพวกเขา โลกหยุดหมุน เพราะความรักครั้งนี้ เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความจริงใจ ทุกการหายใจทุกสัมผัส เต็มไปด้วยความรัก และความเข้าใจที่ลึกซึ้ง เหมือนทั้งสองเกิดมาเพื่อกันและกัน เธอยิ้ม เขายิ้ม และทั้งสองจมอยู่ในความเงียบ ที่เต็มไปด้วยเสียงหัวใจเต้นแรง และความอบอุ่นที่ไม่มีวันสิ้นสุด ความมืดคืนนอกหน้าต่างหนาแน่น แต่ภายในห้องกลับเต็มไปด้วยแสงอบอุ่น แสงไฟจากเตาผิงสะท้อนบนผิวหน้าเธอ ทำให้ดวงตาของเธอดูเปล่งประกายยิ่งกว่าดาวใด เขาเอื้อมมือไปลูบแก้มเธอเบาๆ สัมผัสนั้นเต็มไปด้วยความอ่อนโยน เหมือนสัญญาว่าจะไม่ทำให้เธอเจ็บอีก ฉันกลัวเมื่อคืน เธอพูดเบาๆ เสียงสั่นนิดๆ ฉันกลัวจะสูญเสียเธออีก เขาก้มลง ริมฝีปากของเขาแตะกับหน้าผากเธอ ฉันอยู่ตรงนี้แล้ว จะไม่มีใครพรากเธอไปจากฉันอีก เธอซบหน้าลงกับอกเขา หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัด ความอบอุ่นไหลเข้าสู่ร่างกาย ละลายความหนาวและความกลัวออกไปหมด เขาโอบเอวเธอแน่นขึ้น มืออีกข้างลูบเส้นผมเธออย่างเบามือ คืนนี้ เธอไม่ต้องกลัวอะไรอีกแล้ว เสียงเขาแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความจริงใจ หิมะยังคงตกนอกหน้าต่าง แต่พวกเขาไม่สนใจ โลกภายนอกเหมือนหยุดหมุน และทุกสิ่งรอบตัวไม่มีความหมาย นอกจากหัวใจของพวกเขาที่เต้นร่วมกัน เขาเอียงหน้าเข้าหาเธอ ริมฝีปากแตะที่ขมับเธอเบาๆ และค่อยๆจูบลงมาที่แก้ม เธอหลับตา สัมผัสนั้นทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยและอบอุ่น ฉันไม่เคยคิดว่าฉันจะรักใครได้ขนาดนี้ เขาพูดอย่างจริงจัง แต่เธอทำให้ฉันรู้สึกถึงชีวิตที่แท้จริง เธอยิ้มบางๆ น้ำตาไหลรินออกมา ครั้งนี้เป็นน้ำตาแห่งความสุข ไม่ใช่ความเจ็บปวดหรือความกลัว เขาโอบเธอเข้าไปใกล้ และพวกเขานั่งบนโซฟา หันหน้าเข้าหากัน ดวงตาทั้งสองเต็มไปด้วยความรัก ความเงียบรอบตัวเต็มไปด้วยความหมาย เธออยากได้อะไรไหม เขาถาม เสียงเขาอ่อนโยนและเต็มไปด้วยความเอาใจใส่ ฉันแค่อยากอยู่ตรงนี้กับเธอ เธอตอบ อยู่ใกล้เธอ เขายิ้มบางๆ มือทั้งสองประสานกัน ความร้อนจากมือเขาไหลเข้าสู่ร่างกายเธอ ทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยที่สุดในชีวิต เธอซบหน้าลงบนอกเขา หัวใจของทั้งสองเต้นเป็นจังหวะเดียวกัน เสียงลมหายใจสอดประสาน เหมือนโลกหยุดหมุนรอบพวกเขาเพียงสองคน เวลาผ่านไปช้าๆ แต่ความรู้สึกยังคงแรงกล้า เขากระซิบข้างหูเธอ คืนนี้ เราจะไม่มีใครมาแยกเราอีก เธอพยักหน้า และซบหน้าเข้ากับอกเขาอีกครั้ง ความอบอุ่นความรักและความปลอดภัย เต็มอยู่รอบตัวพวกเขา เขาลากมือเธอไปที่ห้องนั่งเล่นด้านใน ห้องตกแต่งด้วยโทนสีอบอุ่น แสงไฟสลัว มีโคมไฟเล็กๆ และของตกแต่งไม้ ทำให้บรรยากาศโรแมนติกและเงียบสงบ เขานั่งลงบนเก้าอี้ ดึงเธอเข้ามานั่งบนตัก สายตาของเขามองเธออย่างลึกซึ้ง มือของเขาลูบหลังเธอเบาๆ ทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยและอบอุ่น ฉันไม่เคยคิดว่าความรักจะทำให้หัวใจเต้นแรงแบบนี้ เขากระซิบ เธอหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นเต็มไปด้วยความสุข ทำให้เขารู้สึกว่าทุกสิ่งรอบตัวหยุดหมุน เธอซุกหน้าเข้าหาเขา เขาโอบเธอแน่นขึ้น และค่อยๆวางริมฝีปากลงบนหน้าผากของเธอ จูบเบาๆ แต่เต็มไปด้วยความรักและความจริงใจ หิมะตกนอกหน้าต่างอย่างต่อเนื่อง เสียงลมพัดเข้ามาเป็นจังหวะ แต่ในห้องนี้ ความรักและความอบอุ่นเป็นสิ่งเดียวที่มีอยู่ เขากระซิบข้างหูเธออีกครั้ง ฉันรักเธอมาก มากกว่าที่เคยรู้สึกกับใคร เธอหลับตา ปล่อยให้ความรักไหลเข้าสู่หัวใจ ความอบอุ่นรอบตัวพวกเขา เต็มไปด้วยความรักและความจริงใจ ไม่มีใครสามารถแยกพวกเขาออกจากกันได้ ไม่ว่าหิมะจะตกแรงแค่ไหน หรือโลกภายนอกจะโหดร้ายเพียงใด พวกเขาใช้เวลาอยู่ด้วยกัน หัวใจสองดวงเต้นสอดประสาน สายตาและรอยยิ้มแลกเปลี่ยนความรู้สึก และทุกสัมผัสล้วนเป็นสัญญาที่ไม่ต้องพูดคำใด เขากระซิบคำว่า คืนนี้ เป็นคืนที่เราจะจดจำไปตลอดชีวิต เธอยิ้ม และซบหน้าลงกับอกเขาอีกครั้ง ความรักที่แท้จริง เต็มอยู่ในห้องนี้ และเต็มอยู่ในหัวใจของพวกเขา เวลาผ่านไปช้าๆ แสงไฟอบอุ่นจากโคมไฟเล็กๆ และเตาผิงกระจายทั่วห้อง ทำให้เงาของพวกเขาสองคนสลัวอยู่บนผนัง เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนเพื่อต้อนรับพวกเขา เขายังคงโอบเธอไว้แน่น มือหนึ่งลูบเส้นผมของเธอเบาๆ เหมือนต้องการบอกว่า เขาจะไม่ปล่อยเธอไปไหนอีก เธอเงยหน้ามองเขา ดวงตาเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความเชื่อใจ ฉันไม่อยากให้คืนนี้จบเลย เสียงเธอสั่นเล็กน้อยแต่เต็มไปด้วยความจริงใจ เขายิ้มบางๆ คืนนี้จะไม่มีวันจบสำหรับเรา เสียงเขาอ่อนโยนแต่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ฉันสัญญาว่าจะอยู่กับเธอทุกเวลา เธอซุกหน้าลงกับอกเขาอีกครั้ง หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกได้ทั้งตัว ความอบอุ่นจากร่างกายเขา ละลายความหนาวเย็นจากหิมะเมื่อคืนที่ผ่านมา เขากระซิบข้างหูเธอ รู้ไหม การเห็นเธออยู่ในอ้อมแขนของคนอื่นเมื่อคืนทำให้ฉันแทบเสียสติไปเลย เธอเงยหน้ามอง สายตาของเขาเต็มไปด้วยความหึงหวงและความรัก ซึ่งเธอไม่เคยเห็นมาก่อน เธอหัวเราะเบาๆ นั่นหมายความว่า ฉันสำคัญสำหรับคุณมากจริงๆ ใช่ไหม เขาเอียงหน้าลง และจูบหน้าผากเธอเบาๆ มากที่สุด มากกว่าทุกสิ่งที่ฉันเคยรู้สึก เสียงลมหายใจของเขาสองคนประสานกัน เงาของพวกเขาส่องอยู่บนผนัง เหมือนภาพวาดของความรักที่สมบูรณ์แบบ อบอุ่นและสวยงามแม้กลางหมีด้านนอก เขาเอื้อมมือไปจับมือเธอ และดึงเธอเข้ามาใกล้มากขึ้น คืนนี้ เราจะอยู่ด้วยกันแค่เราสองคน เสียงเขาแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยคำมั่นสัญญา เธอซุกหน้าเข้าหาเขาอีกครั้ง ปล่อยให้ความอบอุ่นไหลเข้าสู่หัวใจ และหัวใจของเขาเต้นแรง เหมือนอยากบอกทุกสิ่งในใจโดยไม่ต้องพูดคำใด เขาพาเธอเดินไปที่หน้าต่าง หิมะตกโปรยปรายเต็มไปหมด ดูสิ แม้โลกจะหนาวเหน็บขนาดไหน แต่สำหรับฉัน เธอคือความอบอุ่นที่แท้จริง เสียงเขากระซิบเบาๆ และสายตาเต็มไปด้วยความรัก เธอยิ้ม น้ำตาไหลเล็กน้อยบนแก้ม คราวนี้เป็นน้ำตาแห่งความสุข เธอซุกตัวเข้าหาเขา และเขากอดเธอแน่นยิ่งขึ้น ฉันสัญญา จะไม่ปล่อยเธอไปอีก เขากระซิบข้างหูเธอ และค่อยๆจูบลงบนริมฝีปากของเธอ เบาๆแต่เต็มไปด้วยความรัก และความปรารถนาที่จะปกป้องเธอ เธอตอบสนองช้าๆ มือซุกเข้าที่หน้าอกเขา หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัด แต่ความรู้สึกไม่ใช่ความกลัว เป็นความสุขและความปลอดภัย เขาลากมือเธอไปยังห้องนั่งเล่นด้านใน เก้าอี้นุ่มรอพวกเขาอยู่ และทั้งสองนั่งใกล้กัน ร่างของเธอแนบสนิทกับเขา ทุกสัมผัสเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความรัก หิมะตกนอกหน้าต่าง แต่ภายในห้องนี้ อบอุ่นเกินกว่าที่หิมะจะเยือกเย็น โลกภายนอกไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะหัวใจของพวกเขาสองดวง เชื่อมต่อกันด้วยความรักและความปรารถนา เขาโอบเอวเธอแน่น และค่อยๆวางริมฝีปากบนหน้าผากของเธอ คืนนี้ไม่มีใครจะพรากเธอไปจากฉันได้ เสียงเขาแผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยความมั่นใจและความรัก เธอซบหน้าลงบนอกเขา หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด แต่ครั้งนี้เป็นความอบอุ่น ความปลอดภัย และความรักที่เธอรอคอยมาตลอดชีวิต ทั้งสองนั่งเงียบๆ แต่หัวใจเต็มไปด้วยความหมาย สายตาของเขาไม่ละจากเธอ และสายตาของเธอก็มองเขาด้วยความเชื่อใจ ความรักที่แท้จริงก่อตัวขึ้น แข็งแรงและยั่งยืนกว่าใคร เขาพูดเบาๆข้างหูเธอ ฉันจะดูแลเธอ ตลอดไป เธอหลับตา และยิ้มบางๆ เพราะรู้สึกถึงความรักและความอบอุ่น ที่เขามอบให้ เธอซบหน้าลงอีกครั้ง และเขาโอบกอดเธอแน่น เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน และเวลาหยุดอยู่ตรงนี้ เพื่อให้พวกเขาอยู่ด้วยกันเพียงสองคน เขากระซิบข้างหูอีกครั้ง คืนนี้ เป็นคืนที่เราจะไม่มีวันลืม เธอพยักหน้า และซบหน้าลงอีกครั้ง หัวใจเต็มไปด้วยความสุข และความรักที่แท้จริง พวกเขานั่งใกล้กัน ความอบอุ่นและความรักปกคลุมทุกสิ่ง เสียงลมหายใจและหัวใจเต้นประสานกัน เหมือนโลกทั้งใบกลายเป็นของพวกเขาเพียงสองคน เวลาผ่านไปช้าๆ แต่ความรักยังคงแรงกล้า ทุกสัมผัสทุกการกอดทุกคำพูด เต็มไปด้วยความหมาย และสัญญาว่าจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไป รุ่งเช้าของวันถัดมา แสงอาทิตย์อ่อนๆสาดผ่านหน้าต่าง หิมะเริ่มละลาย และหยดน้ำเกาะบนต้นไม้และหน้าต่างเป็นประกาย ทั้งสองยังคงนั่งแนบชิดกัน บนโซฟาร่างของเธอซบกับอกเขา มือของเขากำมือเธอแน่น เหมือนต้องการย้ำว่า เธอปลอดภัยและอยู่กับเขาจริงๆ เขามองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นโลกที่ขาวโพลนจากหิมะเมื่อคืน และยิ้มบางๆ เพราะรู้ว่าหัวใจของเขาไม่หนาวอีกต่อไป เธอยกหน้าขึ้นมองเขา ดวงตาใสเต็มไปด้วยความรักและความเชื่อใจ คืนนี้ ขอบคุณที่อยู่กับฉัน เธอกระซิบเบาๆ เขาโน้มหน้าลง จูบหน้าผากเธออย่างอ่อนโยน ไม่ ฉันควรขอบคุณเธอ ที่ทำให้ฉันรู้ว่าหัวใจยังเต้นแรงเพื่อใครบางคน ทั้งสองหัวเราะเบาๆ และความสุขนั้นเติมเต็มห้อง โลกภายนอกอาจเย็นชา แต่ภายในหัวใจของพวกเขาอบอุ่นเกินกว่าที่หิมะจะทำลาย เขาโอบเธอแน่นขึ้นอีกครั้ง และกระซิบข้างหูเธอ จากนี้ไป ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันจะอยู่เคียงข้างเธอเสมอ เธอซบหน้าลงกับอกเขา รู้สึกถึงความมั่นคง และความรักที่แท้จริง สิ่งที่พวกเขาผ่านมาทำให้ความสัมพันธ์นี้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น เธอพยักหน้า และรอยยิ้มของเธอสดใส เหมือนแสงอาทิตย์ที่สาดเข้ามาในห้อง เขาและเธอนั่งอยู่ตรงนั้น มองออกไปนอกหน้าต่าง ฟังเสียงน้ำจากหิมะที่ละลาย และหัวใจสองดวงที่เต้นสอดประสาน ความรักที่เคยถูกทดสอบ ตอนนี้กลายเป็นความมั่นคงและสงบ ทั้งสองรู้ว่าต่อให้โลกภายนอกเย็นชาเพียงใด ในอ้อมแขนของกันและกัน พวกเขาจะอบอุ่นตลอดไป เรื่องราวจบลงด้วยความสงบ แต่ความรักยังคงเติบโต และทุกเช้าที่สว่างขึ้น จะเป็นสัญญาใหม่ของหัวใจสองดวง ที่ไม่เคยห่างกันอีก